เข้ามาใกล้ๆเอาใกล้
ด้วยพี่พระนั่นน่ะตรงกำแพง
เร็ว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 
กบฏกบฏกบฏ
เอามีดจ่อไว้เร็ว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 แคป
เฮ้ยเอาปืนลูกโม่จ่อดีกว่าเชื่อผมดิ
ไม่คนที่เป็นยศใหญ่เอาลูกโม่จ่อมันจะเหมาะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงขออนุญาต
หัวพระเลยปะไม่ คนที่เป็นยศใหญ่อะ
ๆจะปืนเลย
ยิงปืนลูกโม่อะ สวย
ผมก็หยุดเตะครับ
เอ้ยมึงหยุดคุยดิคนก็จะถ่ายหนัง
เงียบเงียบเงียบเขาจะถ่ายภาพ พี่เอาไปแปะเป็นหน้าเอาไว้แปะตรงกำแพงเมือง
พระ
ไอ้เหี้ยพระ
พระแม่งดีว่ะ
พระก็ไม่ช่วยค่ะคนอยากจะเอาไปอะ
เนี่ยน่าจะ
พี่มันเป็นดราม่าอยู่แล้วไอ้พระที่ด่ากันไอ้นี่หนักกว่าเดิมหรือพระถือปืนเนี่ย
คุณโจ
ต่อไปเป็นฉากนี่ อันนี้ตามมาตามมาตามมา
เจ้า
เฮ้ยมันทำไม
ใคร
พระยิง
พระยิงพระยิงโยม พระยิงโยม ยิงพระได้ไหมเนี่ย
อย่า เหลือก็เหลืองหรอก
พระยิงโยมพระยิงโยม
รู้จักปะลูกกระเสือนเสี่ยวอะเฉียวหัวพระ เสี่ยวปะลองมันต้องลอง
เอาเข้าปกเอาของเข้ามาหน่อยพี่โอเค เตทีเดเดเด
ปิดประตูด้วยพี่
พระทำเอง
ตามมาตามมาตามมา
ไม่ทันเลย
พระไม่เข้ามาหามันจะมาจำวัดที่นี่
ตามมาตามมาตามมา
ไอ้เฮ้ยเอ้าเรา
พี่กบฏพี่ผมคิดฉากได้พี่มานี่ นี่เราจะยืนอยู่บนนี้บนเนี้ยแล้วก็ให้กบฏยืนอยู่ข้างล่าง แล้วเราก็จะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้อง
พี่จะถ่ายพี่จะถ่ายภาพพี่จะถ่ายภาพนี่ใช่
ให้พระราชานั่งแล้วก็
มีคนจ้าง
นี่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 
ทำอินโฟกราฟิก
ฉากนี้ฉากนี้ฉากนี้
นั่งไง
ตามมาตามมา
เอาใครฆ่าเอา
เอ้า ไอ้เตอร์ตายโอ้ใครฆ่าจบแล้วไอ้เตอร์ตายโอ้
ยากยาก
ใครมัน
ตามมาตามมาตามมา
ใครมีคนฆ่าไอ้เตอร์
มาดิมาดิ ขมับไม่เลยเหี้ย
โอ้
นี่ตามมาตามมาตามมา
ขอถือลูกโม่แล้วกัน
มันจักรยานแล้ว
ดื่มไมโลไป
อย่าพูดนะหน้าที่นะเว้ยเฮ้ยนี่หน้าที่นะเว้ย
ไมโล
กระจายกันไอ้ภูมิ
ครับพี่
มานี่มานี่มานี่หาคนมาคุ้มกันพี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ยืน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 เอาปืนคุ้มกันโต๊ะข้างหน้าหนึ่งคน
ผมหมวกไม่เหมือนคนอื่นนะพี่
ไงพี่
อ่านี่หนึ่งคน ไอเตอร์ไอเตอร์มานี่ คุ้มกันตรงหน้าประตูคุ้มกันตรงหน้าประตูหนึ่งคน
เติม เติมมานี่เติมเติมเติม
คุ้มกันตรงหน้าประตูหนึ่งคน
ผมเองก็ได้
ตรงนี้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 ยืนยืนตรงนี้ ถือปืนแล้วกด N ถือปืนแล้วกด N
ปืนแล้วก็กด N
เอ้ยกด H กด H
กดเฮด
มันจะเห็นเดียวพี่ไอ้นั่นบังอะไอ้กระสุนปืนใหญ่บังอะลังไม้บัง
ให้มันชิด เองก็ยืนให้มันชิดๆดิยืนยืนยืนฝั่งนี้เออ
ชิวชิว
ไอเตอร์ยืนยืนแล้วก็ทำแบบที่ เอาตัวออกมาจากไอ้กล่องบังกับ
กด H
สีไอ้ไฟเอ้ย
กด H
ฉลาดจังเออ
กด
ยืนนี่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
กด H เตอร์กด H
มึงจักคำว่า H อะไร
กด H
HEE เนี่ยที่มึงชอบดูทั้งวันเนี่ย
E E
H ขยับขยับขยับ
ขยับหน่อย
คิดดิ
ดันให้ผมหน่อย
ขยับอีกขยับอีกขยับ ไม่อยู่ตรงนั้นออกมาโอ้โหมึงเข้าใจอะไรยาก
โอ้
เออมาตรงนี้แหละเออ
ตัวตรงๆหน่อย
ไอเตอร์ ไอเตอร์ไอไม่ใช่ไอชิอยู่ประมาณตรงนี้
ผมขอ
ชี้อยู่ตรงนี้ อ่านั่นแหละถูกต้อง อย่า แบกปืนแบบเดิม
โอ้ยผมขอใส่ดับปลายปืนก่อน
กดตัว J กดตัว J คราวนี้กดตัว J ตัว J ตัว J
ยังดื่มไมโลหรอกหยิบแก้วไมโลฟาดแม่ง
บอกว่ากดตัว J ไอ้ภูมินี่ ภูมินี่ ภูมินี่
แม่งเลยเหี้ย
ภูมิมา
ไม่ได้รับอนุญาตข้างในได้อยู่
ขอไปใส่หมวกให้เหมือน
ตัวผมอะแปลกสุดแล้วเพราะมี
แบบ
MC อยู่
มานี่มานี่
ทำฉาก
หลัง
มานี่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 
พี่การผมขอใส่หมวกแบบแค่ทำฉากก่อนได้ปะ
อยู่ข้างหน้าพี่อยู่ ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
พี่การพี่
อ่า
ผมขอไปใส่หมวกแบบไอ้นี่ก่อนได้ปะแบบไปทำเป็นฉากก่อน
อ่าโอเคได้ได้ได้ไปไป
ได้เหมือนกัน
เอาเตอร์หมู เตอร์อยู่นิ่งไม่เป็นเลยไง
พี่ต้อง
ไอ้ เฮ้ย
เอ้ยพระเข้ามากินไมโล ยิงพระดีปะ
ป้องกันไว้อย่าให้เข้าไปอย่าให้เข้าไป
ล่ะคะ
อืม
ไอ้
อ้าว อ้าว
คนที่ฆ่าพระอย่างเจริญจริง นับถือจริงๆคนฆ่าพ้ระเนี่ย
โอ
มานี่เอง
ใช่
รู้จักปะ
มายืนข้างหน้าตรงนี้เดี๋ยวพี่จะ
มังคัด
แต่พระค่ะ
ทำฉาก
แคนอะล่าแต่พระ
เอามาเป็นใบประกาศมายืนตรงนี้ไอ้มายืนตรงนี้ ไอ้ภูมิมายืนตรงนี้ไอ้ภูมิมายืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ แบกถือปืนพกแล้วกดแซด
เนี่ยเอาระวังพระโมโหนะถือ M79 มายิงอะ แป๊บนึงนะ
ไม่ยิงคนที่อยู่ข้างกูอะเออ
ว้าว ว้าวโอ้โห
แคป
หมวกอย่างดีเลย
แคป ปึ๊บ
บอกมา
ฮะ ขี่ได้อีกหนึ่งฉาก ฉากต่อไปก็น่าจะเป็นไอ้นี่
อืม
พี่
เอ้ยปฏิบัติหน้าที่อยู่เขาให้คิดนะ
กด J
ได้หนึ่งฉากละพาออกมาหาฉากต่อไปหาฉากต่อไป
โอ้ เลย
ออนมีแถวตอนลึกต่อหลังพี่ ต่อหลังพี่เร็ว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 ทุกคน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  ทุกคนฮัลโหลทุกคนทุกคน
นะ เลยกู
ด่าเดิน
อ้าวนู่น
ดิ
ไม่รู้ว่าไม่มีชื่อ
เป็นแถวหน่อยเฮ้ยเป็นแถวหน่อย
ตั้งแถวหน้ากระดาน อยู่ในยุคสยามจ้ะสยามสยาม
ประเทศสยามมันรู้จักเปล่า
สยามมันเป็นไฟลีออนแล้วล่ะ
ยังไม่มีอ่ะ แบกอาวุธ
ใครอ่ะไม่แบก
มันเท่ากันไหมลองดูดิแถวมันตรงกันไหม ดูจากมุมสูงด้วยเนี่ย มันตรงกันไหม
โคตรเบี้ยวอ่ะบอก ลบขยับไปหน่อยดีแขนมันซ้อนขยับไปหน่อย ขยับไปซ้ายขยับทางซ้ายอ่ะซ้ายอ่ะขยับไปหน่อย เออ
แขนไปฟ้อนกับเอ็กแซเขา
เดี๋ยวพี่ไม่ซ้อนละ
มันต้องมีคนดันนะเพราะการกดทีนึงนี่มันเลี้ยวเยอะเลย
เรียกป้า เรียกป้าเออ ไป
เนี่ยมันยากอะต้องมีคนดันให้
แขน แล้วก็ไอคนสุดท้ายแถวของแถวผมไม่ตรงพี่ ไอคนสุดท้ายของแถวผมอะกับไอคนที่อยู่ข้างๆผมอะไม่ตรง
อ่ะ
อันนี้ เปิดได้
ตรงฮะตรงฮะ
ปอ จน
อรออินทรามนาม ชนเรื่องลือ
เดี๋ยวหาเลย
เราเปิดเพลง
เพียงไกล พี่เขารับธงชาติดิเปิดเพลงอะ
เราแบบแบกอาวุธจะเล็งกันทำไมวะเฮ้ย